สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับขุนศรีขายที่ดินนะครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินย่านบางกรวยไทรน้อยนะครับแปลงด้านหน้าผมเนี่ยเนื้อที่200ตารางวานะครับ พิกัดอยู่ในซอยสุวรรณนะครับถนนบางกรวยไทรน้อยจากปากซอยเข้ามาเพียงแค่350เมตรนะฮะโดยประมาณนะ อยู่ฝั่งโน้นนะปากซอย จากถนนบางกรวยไทรน้อยเข้ามาถึงที่ดิน350เมตรที่ดินอยู่ด้านขวามือนะครับจุดสังเกตตรงหน้าที่ดินนี่ผมจะมีติดป้ายไว้ สังเกตไม่ยากเลยนะครับ เนื้อที่200ตารางวานะครับราคาขายอยู่ที่ตารางวาละ 14,500 บาทนะราคาทั้งแปลงอยู่ที่ 2,900,000 บาทนะครับ จริงๆแปลงนี้ผมเคยมารีวิวไว้รอบหนึ่งแล้วเมื่อสัก2 เดือนที่แล้วร่วมๆ2 เดือนที่แล้วนะวันนี้ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาอัปเดตเพื่อจะให้เห็นบริบทความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะมีอพาร์ตเมนต์นะอยู่ด้านหน้านะ จากปากซอยก็เข้ามาไม่ไกลนะ350 เมตร บริบทโซนนี้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่านะสลับกับบ้านเรือนคนอยู่อาศัยนะฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นนั่นก็เป็นนาข้าวนะครับ ส่วนติดถนนแปลงนี้ก็เป็นที่ดินว่างเปล่านะ ก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยรอบด้านนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่หนาแน่นนะครับ ติดกับที่ดินของเราก็จะเป็นโกดังไม่มีชื่อนะครับตรงนี้เลยนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้าง30เมตรแนวลึกอยู่ที่ 26.5 เมตรที่ดินหันหน้าไปด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับด้านหน้านี่จะติดกับถนนลาดยางนะถนนลาดยาง2เลนรถสวนกันได้สบายๆมีระบบไฟฟ้า3เฟสผ่านหน้าที่แล้วนะครับระบบประปาก็มีแล้วนะครับ ขอบเขตของที่ดินก็มาสิ้นสุดตรงกำแพงนี้เลยนะด้านหลังก็ชนกับกำแพงด้านหลังนะ มีแนวขอบเขตชัดเจนปัจจุบันเป็นที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับต้องถมเพิ่มประมาณ จริงๆมันจะต่ำกว่าถนนประมาณสักเมตรเศษๆนะแต่ว่าถมเพิ่มสักเมตรครึ่งอ่ะกำลังสวยนะให้สูงกว่าถนนเลย ตอนนี้ผมมาพร้อมกับทีมงานนะ คุณทีนะเจ้าของช่อง T&M นะฮะอันนี้คือเจ้าของช่อง T&M ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ตรงหน้าที่ดินเรามีติดป้ายไว้ชัดเจนนะครับขอบเขตที่ดินสังเกตง่ายๆจะมีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่งนะฮะขอบเขตมาถึงนี่เลยออ่างกับออ่าง11นะนี่คือแนวขอบเขตที่ดินนะ ก็เป็นที่ดินไซส์เล็กๆที่น่าลงทุนอีกแปลงหนึ่ง น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้านะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับท่านใดสนใจนะลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับชอบไม่ชอบอยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมก่อนก็ได้ที่081นะครับ2688747 Line ID pp.lucky แล้วก็เลข1หรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะครับแฟนเพจขุนศรีขายที่ดิน ก็ยังมีที่ดินอีกหลากหลายแปลงให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลย ครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ